สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พ่อเด่นฉลองฉลองอันครบหมื่นอัน
หมื่นซับ
หมื่นหมื่นวิวแล้วพี่น้องหมื่น sub หมื่นหมื่นคนติดตามก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายเพราะพ่อเด่นซื้อเนี่ยมาครึ่งโลก็ก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับ ผู้กดติดตามผู้
ให้กำลังใจ
รับชมให้กำลังใจพ่อเด่นตลอดมามื้อนี้พ่อเด่นเลยซื้อเนี่ยมาฉลอง <laughs> ฉลองกับอันแม่อ้อยนี่ล่ะสองคน เพราะว่าแม่อ้อยก็บ่ค่อยกินดิบดอกมีแต่พ่อเด่นกิน มาพี่น้องมาไปกินน้ำพ่อเด่นครับสิซีเมืองจักค่ำก่อนเอาอันเอาเอาผักใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยเอาผักเอาผักนี่ใส่น้ำผักอีหยังก็เท่าเนี่ยแล้วก็
ชีผักหอมป้อม
ผักหอมป้อมแล้วก็เอาอันนี้ใส่น้ำพี่น้องหอมพันใส่เลยว่าบอกน้ำน้ำลายแตกเลยพี่น้องคุยเยอะกว่าก่อน
แซ่บยกโป๊ะ
ครับพี่น้องหมูความเนาะ
อาหารจานโปรด อาหารจานโปรดของแม่ว่าก็ส้มตำ
อืมนี่ก็ส้มตำมื้อนี้กินอาหารทั้งสิ้นตัวพี่น้องก็เบิ่งใกล้ๆเนี่ยพ่อเด่นสดขนาดมันก็ตำบักหุ่งพี่น้องอ่ะพี่น้องมากินข้าวนำพ่อเด่นนำแม่ไว้โอ้มื้อนี้กินอะไรกินอาหารถึงตัว
แซ่บขนาดวะ
อืมเอาพริกดิบกลับน้ำพี่น้องดีใจหลายพี่น้องจะครบหมื่นแล้วผู้ติดตามก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่รับชมคลิปของพ่อเด่น
คันบ่มีความเมตตาจากพี่น้องก็คือสิบ่ฮอด
อืม วันที่เก่าเด้อพี่น้องเพื่อนจะได้ลงไปบ้านสงกรานต์นะไม่ไหวกับไปน้ำ
ไปแล้วก็ได้ขึ้นมาผู้เดียว
ถึงมาวันที่อะไร
ไปงานวันที่สิบแปด ขึ้นมาวันเสาร์ เปิดงานวันจันทร์
อืม อันนี้ก็ตำหมูหุ้งกับหัวหอยพี่น้องหัวหอยเป็นไงๆเลย มามามาพี่น้องมากินน้ำกัน คักด้วย พี่น้อง อืม ตำหุ้งก็แซ่บเพราะผสมหุ้งพี่น้อง นี่แหละขันเจ้าของเฮ็ดกินแซ่บหมดเรื่องว่ะ
ใส่กางเกงขาสั้นก็เธอสิบอกว่าให้อีก
เนี่ยก็งามๆพี่น้อง อืม มันคำใหญ่กว่าพี่น้องมันหยำเนี่ย
เบิ่งตอนนี้เนาะนะ
มันคำบ่ใหญ่กับบ่แซ่บ อืม
ลองชิมมึงดู
ตำหุ้งก็แซ่บ จักสิกินหยัง
หาตอนน้อยๆ
ผู้เด่นเอาเทละสองตอนผู้แล้ว จูใจ ได้พักผ่อน
เดี๋ยวจะ ลองกินน้ำเพิ่นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บ
มันแซ่บเนาะ แซ่บอีหลี
อืม แซ่บ
เนื้อก็สดเนาะ ขึ้นครับพี่น้อง
พอละ ลองใส่เดียว แจ่วแซ่บขนาด
อืม
หอมข้าวคั่วนะสงสัยเขาเพิ่นคั่วใหม่
อืม อืม แซ่บหลายเนาะ ทั้งอยากตำหุ่ง
ตำบักหุ่งแซ่บนะ
ตำหุ่งก็แซ่บ
ตำแบบออกโคราช
อืม
จะเป็นตำไทยก็บ่เป็น แต่ว่าใส่ปลาร้า ออกเปรี้ยวหวานหน่อยหน่อย ถ้าบ่เจ็บท้องเฮ็ดเผ็ดกว่านี้อยู่ เจ็บท้อง
ว่าบ่ได้พี่น้องเต็มปาก คำนี้แซ่บแล้ว มาเด้อพี่น้องมาเด้อ เขาทำพะเล่น มือสลอง อาหารถึงตัว เนาะ ไปต้องมึงแก้วกัน
แจ่วเราแซ่บแซ่บ
แก้วผมดำๆลงมาใส่เบียร์
กระดาษทิชชู่อยู่ทางไหนบ้าง
เดี๋ยวไม่เอา แซ่บขนาดเลยพี่น้องมาเนี่ย เนี่ยก็สดสด ประเด็นซื้อเครื่องโล ร้อยสามสิบบาท แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ขอน้ำพลึง ครับไปพี่น้องครับไป โดนๆกินเที่ยว กินสู้มือก็บ่ไหวหรอก ท้องบ่ดีกินเนี่ย มันโดนกินได้เยอะ ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ซ้ำนี่เนาะพอได้กินข้าวกัน ครับสวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ